สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อวันนี้เด้อเนี่ยไอ
ยูทูบเบอร์ตัวจริงเสียงจริง
ออมปลา ออมปลาไอปลาสะโด
มีคนติดตามหลายเลยได้นะพัดเอ้ย
ออมปลาสะโดแล้วก็ไอ้นี่ไหม
สิบฮอตร้อยเลยเด้
ปลานิ่น
กับปลานิ่นใส่น้ำกันนะครับ ใส่น้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องน้ำน้อยๆนี่ อันนี้เชฟเพิ่นผู้เฮ็ดเนาะตอนนี้นะคนนี้นะ เชฟ ใส่หยังแน่เนาะเมนูเนี่ยแต่ว่ามีคนอยากเฮ็ดตามหั้นนะ
อืม ผักชีลาว
ผักชีลาวข่าตะไคร้
ผักชีลาวผักกะแยง
ผักกะแยง
ข่าตะไคร้ผักกะแยงแหละ
ใบมะกรูด
พริกตามชอบ
โอ้เบิกเด้อพ่อพี่น้องน่ากิน เป็นแต่แซ่บเด้อพวกนี้ป่ะนะ บอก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 อยู่ ดังเตาถ่านอันนี้ปิ้งหนู ปิ้งหนูเด้อพ่อพี่น้องหนูนา ไปใส่กับดักเอาอยู่คนละ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อาหารเฮามาเนี่ย อาหารแลง แซ่บๆเลยครับ อาหารยามแลง มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้นะ แซ่บๆยั่วๆ ปึ๊บ โอ้ยกลิ่นออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมพึ่งเลย เนี่ยนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มี ใครอยากเฮ็ดเฮ็ดเด้อ แกงอ่อมสูตรเนี่ย บ่หวงสูตรได้เนาะเชฟเนาะ
บ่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 
บ่หวงสูตร
ใต้คอมเมนต์ถามได้ครับ
ติดต่อได้เชฟ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันมาเนี่ยนะอันนี้ก็ปิ้งหนูนาครับ ไปหามากับ มือเลยเนี่ย นี่ละอาหารบ้านเฮากับซ้ำนี่ละ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน จวดจวด บ๊ายบายฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยเด้อกดติดตามให้แหน่ เป็นกำลังใจให้บ่าวสอน ขอบคุณครับ